เพิ่งเปิดตัวเป็น Next Monster ได้ไม่กี่วันกับน้องชัญญ่าหรืออรชัญญาเทพกิดาการ ปัจจุบันอายุ สิบสี่ ปีเองค่ะ ก็ถูกทั้งพี่เกาและต่างชาติมุงกันยกใหญ่ แถมสื่อเกาหลีทั้ง Billboard Korea และสำนักข่าวต่างๆ ก็เขียนบทความเกี่ยวกับเธอ อีกทั้งคลิปที่ถูกปล่อยออกมาโดย วาย จี เนี่ย ไม่ถึงวันก็ถึงล้านแล้ว ไม่ต้องบอกก็รู้เลยค่ะว่าเธอเนี่ยได้รับความสนใจจำนวนมาก โดยประวัติของน้องชัญญ่านะคะ คือเธอเนี่ยเป็นสาวเชียงใหม่ค่ะ เธอเป็น Blink แล้วก็ cover Blackpink มาตั้งแต่เด็กเลย ความสามารถโดดเด่นของชัญญ่าคือเรื่องการเต้น และเคยประกวดจนได้รางวัลมาคว้าในหลายเวที เธอฝึกการร้องในช่วงหลังค่ะ แต่ก็ทำได้โดดเด่นจนปาหยางแกตัดสินใจให้ตำแหน่ง main vocal เธอเป็นหลัก ซึ่งปากแกก็ไม่ได้เลือกผิดเลยค่ะ เพราะคอมเมนต์ที่จะมาแปลให้ฟังวันนี้ คนเกาหลีก็ต่างชมเรื่อง vocal และหน้าตาที่น่ารักของเธอจำนวนมาก แต่ก่อนที่เราจะมาฟังกันนักสืบสาวก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากชาว Blink กันค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับลิซ่าหรือต้องการเสื้อสวยๆใส่ไปคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์ที่ไทยแล้วก็ตอนนี้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ช้อปปิ้งเขานำเสื้อจากอัลบั้มเดี่ยว Alter Ego ของลิซ่ามาวางขายโดยลดราคากว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจเข้าไปง่ายๆที่ ช้อปปิ้ง ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม เข้าไปหน้าแรกก็จะเจอสินค้าของลิซ่าให้คลิกไปเลือกซื้อเลือกส่องกันแบบจุกๆ ทุกการซื้อหนึ่งชิ้นเขาแถมทั้ง photocard สติ๊กเกอร์แบบสุ่มหนึ่งใบ แต่ถ้าใครจะซื้อเสื้อแขนยาวแบบไหนก็ได้ ก็จะได้ photocard ครบเซตไปเลยโปรนี้มีจำนวนจำกัดนะคะลดแลกแจกแถมกันขนาดนี้ เลือกซื้อได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นนะ มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยค่ะ โห ขนลุกทั้งเสียงทั้งหน้าตาบ้าไปแล้ว เด็กๆที่มาจากประเทศไทยน่ารักแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์เก่งมากเลย ขอให้ Next Monster ได้รับความนิยมในเกาหลีด้วยเถอะ มันน่าเศร้านะที่เพื่อนๆของฉันไม่รู้จักคนที่ฉันชอบเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ประเทศไทยเนี่ยมีคนเก่งเยอะจริงๆ สื่ออารมณ์ได้โคตรดีเลย แล้วก็มีคนมาตอบว่าเห็นด้วยเห็นด้วย ต่อมาเนี่ยก็มีคนบอกว่า ว้าว น้ำตาจะไหลรู้สึกประทับใจมากเลย ในบรรดาคลิปเด็กฝึกทั้งหมด อันนี้เป็นอันที่ประทับใจที่สุดเลย ว้าว ต่อมาค่ะ วาย จี หาเด็กที่โทนเสียงไม่เหมือนใครได้เก่งจริงๆ เสียงแบบนี้เนี่ยเข้ากับเพลงประกอบของดิสนีย์เลย ถึงฉันจะไม่ใช่คนไทย แต่พอรู้ว่าชัญญ่าเป็นคนไทยทำไมถึงดีใจกันนะ ขออวยพรให้เขาโชคดีนะ น้องของชิกิต้านี่เอง น่ารักดี ร้องเพลงเก่ง ขอให้ประสบความสำเร็จนะ เราจะคอยเป็นกำลังใจให้ ตอนแรกก็คิดนะว่าทำไมถึงเปิดตัวเร็วจัง แต่เข้าใจถึงหัวอกที่อยากรีบโชว์ให้ทุกคนได้เห็นโดยเร็วที่สุด ไม่อยากรอแม้แต่วันเดียวละ คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยก็มีคนบอกว่าสัดส่วนดีมากเลย ก็มีคนมาตอบเขาว่าลิซ่าชิกิต้าพาริตาสัดส่วนของ member ฝั่งไทยนี่โกงชัดๆเลย เด็กคนนี้หน้าตาก็เหมือนคนเกาหลีเลยแฮะ เสียงของเธอบ้าไปแล้ว น้ำตาจะไหลเลย ต่อจากเอเวอรี่ก็เป็นชัญญ่า โดดเด่นออกมาเลย สุดท้าย วาย จี จะสร้างวงแบบไหนกันนะ เพราะคนไทยมีภาพลักษณ์ที่ดีและได้รับคำชมจากบริษัทและโปรดิวเซอร์ ทำให้เขาเนี่ยอยาก scout คนไทยต่อไปในอนาคต วาย จี จะกลายเป็นเวทีแจ้งเกิดของเด็กไทยหรือเปล่า ไอดอลจากไทยมาแรงมาก หวังว่าจะเป็นศิลปินเจ๋งๆต่อจากลิซ่าเลย ก็มีคนมาตอบเขาว่า หลังจากลิซ่าประสบความสำเร็จที่ประเทศไทยก็มีเด็กแบบลิซ่าเยอะขึ้น เพราะว่ามีความสามารถที่ดีเลยได้รับการคัดเลือก ไม่ใช่แค่เพราะเป็นคนไทย เพราะตอนนี้เนี่ยก็มีวัยรุ่นมากมายในเอเชียที่เป็นเด็กแบบนี้กำลังฝึกฝนกันอยู่ vocal แบบนี้แหละที่อยากฟังสดบนเวที ด้านข้างเธอดูเหมือนพาริตาเลย อายุแค่ สิบสี่ ทำไมถึงมีน้ำเสียงที่ดีขนาดนี้ เป็นเอกลักษณ์มากๆ สุดยอดมาก ร้องได้ดีมากเลย เสียงคล้ายกับโลล่า แต่ไม่ใช่ในทางที่ไม่ดีนะ ชัญญ่าเป็นคนที่มีคุณสมบัติในการเดบิวต์มาก เป็น main vocal ได้เพราะเสียงร้องที่โดดเด่นนั่นเอง ตอนนี้นะคะน้องชัญญ่าได้รับกระแสไปในทางบวกมากๆเลยค่ะ ช่วยส่งกำลังใจให้คนไทยได้เดบิวต์ต่อไปด้วยนะคะ